สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Wave 110 ตัวล้อแม็กลายใหม่นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับขายดีมากนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าถูกใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 092 1577129 ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Wave 110 ตัวใหม่นะครับ สีใหม่ลายใหม่นะครับปี 2023 นะครับ วันนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับตัว ล้อแม็กสีน้ำเงินนะครับ ตัว 2023 นี่ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่ 4 สีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีแดงนะครับ สีขาวเบาะแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำแดงนะครับ วันนี้ก็ปล่อยหนึ่งคันนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาโปรโมชั่นเดือนกรกฎานะครับ วันนี้ก็วันที่ 26 แล้วนะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะครับ แล้วก็ใส่ตะกร้ากันลายนะครับ นี่ฮะใส่ตะกร้ากันลายแล้วสวยมากนะครับ สีนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับราคาเงินสดนะครับ รวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 48,020 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนกันลายกับตะกร้านะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อใส่เองนะครับ ตะกร้าก็ 206 บาทนะครับ ส่วนกันลายก็ 141 บาทนะครับเนี่ยวันนี้ก็เลยมาอัปเดตแล้วก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมล์นะฮะระบบไมล์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับผมนะเกจน้ำมันระยะทางตำแหน่งบอกเกียร์ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็ดูง่ายนะครับคันนี้รถใหม่นะครับ เราเติมน้ำมันให้ลูกค้า 100 บาทนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงินลายใหม่นะครับ สีใหม่ล่าสุดเลยปี 2023 นะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบธรรมดานะฮะตัวนี้ LED แค่ ไฟหน้าอย่างเดียวนะ ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ นี่ฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านนะฮะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ ก็เป็นระบบเกียร์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับผมนะที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ แล้วก็แรงแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะครับ ก็เน้นเป็น Wave 110นะฮะเพราะว่า ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะฮะแล้วก็ระบบเกียร์นี้จะทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับผมนะเติม 1 ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง 76 กิโลนะฮะ ไฟหน้านี่เป็นแบบ Full LED แบบ Headlight นะครับกลางคืนนี่สว่างสวยมากนะครับนี่ฮะสำหรับ Honda นี่รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะครับหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะครับ ร้านเราขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 48,020 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับอันนี้ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับผมนะฮะ ส่วน เงินผ่อนนะครับก็ฟรีดาวน์นะฮะทุกวันนี้ก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับผมนะ ร้านเราก็ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เงินสด 48,020 บาทนะครับ ถ้าอยากทำประกันรถหายเพิ่มนะฮะ950 บาทนะครับ ร้านเราอยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับอำเภอกระสังนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ที่ลงนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะออกรถ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็ลงให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ